นี่กันนะ อะไร ตะกี้ เนี่ยมึงบรรยากาศสนามบังโลนะครับ ทางขุนคำนะครับ
คืนนี้เขาจะคมหางก็บ่าแห่งกันหารอยเขาจะแข้งบุญเขาจะลง
โอ้เออ
อู้หนักเว้ย เขาสามหางครับสำหรับช่างทักกี้กันทรม
รุ่น2 โลเขา
รุ่น 2 โล 1บัง ขีปนาวุธนะครับ <laughs> เขาสามบัง เราชมครับผม บังแรกของช่างทักกี้ รุ่น2 โล
นี่นะครับ1 2 โล เดี๋ยวจูดบังโลก่อนนี่ไม่จูดบัง2 โลนะครับ ยังไม่จูดบังโลก่อน นี่มึงเริ่มโต ง่ายอีกแล้วโอ้ยมาเฝ้าแล้ว
น้องจำจ่าตามมา <laughs>
ใส่เอามาจากบัง เอามาจากบังไป เอาบัง
นี่เป็นโบกของบัง
บังหน่อยว่าเด็ดแล้ว
2 โลนะครับผม ความสวยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่างตะกี้กับช่างรัก กำลังทำต่อนะครับ คนของหลายอยู่นะครับวันนี้สนามมันคุณคำ
จูดได้เลยนี่
เริ่มปล่อยบังไฟกันนะครับกำลัง ทำต่อ บรรยากาศสนามมันคุณคำ มี16หางครับวันนี้ ลองบกนะครับผม <coughs> พร้อมจุดครับผมพร้อมปล่อยแล้ว
นี่บังแรกนะครับ เบอร์เก่า
โอ้ย
นะครับรุ่นโลครึ่งนะครับ ไปนำกันนะครับ เยอะ
<laughs>
ตัวอย่าง
FC ตัวหน่อยครับผมมาเผาอยู่ ไฟขึ้นฐานเลย
บ่เป็นไอ้ซี่เนี่ยนี่สายลับ
<laughs> สายลับสายลับ
สายลับ
กำลัง มาสืบประวัติไฟอยู่
คือบ่อยู่
มันดึงบ่ออกเลย
โอเค
กำลังเตรียมจุดครับห้องช่างทักกี้รุ่น 1.5 โล บังแรกนะครับเบอร์เก่า
ประมาณซ่ามื้อนั้น
เตรียมจุดกันเลยนะครับผมบังแรก ขึ้นฐานแล้วเรียบร้อย สนามบ้านขุนคำ คนค่อนข้างร้ายครับมื้อนี้
ทางฟ้านพอดี
แม่ทายจำมั่ม
ได้
ตัดเด้เราบ่ออกมันตัดเอากันแค่ตัดก่อน
บางนี่400แท้บางนี่
กูจำจ้าคุณอยู่
มันอยู่มันอยู่นั่น
จำจ่าบ่มาพี่เลยจำจ่า เฝ้าสายลับช่างทักกี้
อันนี้
กูแข่งเลยโอ้ยเฝ้าเลยจำจ่า
ตัดกูกำลังเข้าสู่
กำลังเตรียมบังและจุดด้วยครับผม
ไว้คน ที่จับ สลับไว้จับนี่ปึ๊บ
เอาทำเองเนี่ย
ทำการตัวหาหาตัวสองสอง เป็นยังขวา ยังก็บอกได้เลย
บังแรงนะครับของช่างทักกี้ 1.5 โลเบอร์เก่า เป็นบังที่2ครับที่ขึ้นฐาน พร้อมจุดแล้วครับผม
บ่
พร้อมจุดแล้วครับบังนี่บังแรกนะครับที่จะปล่อยของมือนี้ครับผม บังตัวนะครับของช่างทักกี้อยู่เรื่องฐานนะครับ ไปครับผม
สูงเลยสูงเลย
เออเปิดได้แล้ว เปิดแล้ว
บนกรรมการแก้วบนกรรมการหมุน บนกรรมการหมุนแก้ว
บังนี้บัง2โลป่ะครับนี่ บังนี้บัง 1.5 โลอยู่นะครับ กำลังใส่มือหัวนะครับผม
โอ้บางอย่างเดียวเลย
กำลังตามบังไฟบังตุ กับช่างทักกี้นะครับผมหายนะครับผม ขึ้นไปเปิดแล้วลุดเลยครับผม ช่างทักกี้กำลังไล่อยู่นะครับ ช่างทักกี้เห็นแล้วนะครับผม
ติดแล้ว
ติดแล้วนะครับผม
ยังสูงอยู่ดอกนี่ว่ามึงเอานี่
ช่างทักกี้ไล่ติดแล้วนะครับผม บังลุดบังแรกเลยนะครับผม
อยู่ใต้ฝา เท่านี่ มันเป็นฝาเท่าคนเดียวแน่ไปตามกล่องก็เห็นดอกนี่มันสูงอยู่ดอกสูงอยู่ดอก นี่ดำมือปืนอยู่นี่ โย่ตอนจะขอฝาแจงมันนี่ฝาเท่าๆไล่นี่ผมเป็นเส้นไม่เส้นนี่ แนบขึ้นไปนี่
มาไล่ช่วยกันเด้อครับผม
ตาเปล่ามึงอยู่เช็คปลาเปล่านี่มึงงานนี่ว่าเส้นเด่นเนี่ยเห็นปากขาวก่อนนั่นบ่เราเนี่ยเฉียงมานี่นี่ปลายนี่นี่ข้างปลายนี่มึงก็ได้เห็นมันนั่น มึงก็ได้นั่นฝาเท่าไล่หน่อย เห็นว่าเนี่ยของฝาเท่าไล่หน่อยครับเนี่ย เนาะ
ติดแล้วนะครับผม
ตึงไปอะไรนี่ต้องไปอะไรนี่
ยังทำเวลาอยู่นะครับผมตอนนี้
นี่เขาฝาดำนี่กำลังเขาฝาดำนี่ เขาฝาดำเลยฝาดำไปแล้ว พี่ไม่ทำงานนี่พี่ ทำไม
กำลังใส่มือหัวบังโล่ครับผม แปลงจุดเลย
เอาเลย ล้มหมดอู้ครับเฮียงตัวนี้ ขึ้นบ่ล่ะ เจ้าก็ขึ้นงอยสิแล้ว รู้ไหมงอยอ่ะงอย ขึ้นละ บางนี้นี่บางนี้แล้วแน่
ไปเลยไปเลยเด้
ถึงว่า
ไปมันปิด ไปทางไหน บ่ตรงกันนะ ไปทางไหน ไปทางไหน เอาเลย
โอ้โห คิดยังไงวะ
พร้อมแล้วนะครับบั้งแรกบั้งโล่นะครับ ของช่างทักกี้ครับผม
ระเบิดเลยโบกไปอยู่ ขาแล้วกรรมการไปไหน
หามันที่ออกแล้วนี่มัน
บั้งแรกของช่างทักกี้ครับผม
โอ้
เอาละครับ
จะได้ดิ
บางมันมันขึ้นแล้ว
ทำเวลาได้
ระเบิดระเบิดเนาะ
นะเดี๋ยวทำการ นี่ครับบัง2 โลนะครับ
บั้ง2 โล
2 โลนะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตแต่งก่อน
มีขึ้นไปมึงเอามา
ว่ามึงย่องขึ้น
นี่ของเป็นบั้งของช่างบอลนะครับผม
ยัดใส่
ราชาโบกดำ
เดี๋ยวมึงพันก่อน
บั้ง2 โลของช่างทักกี้กันทมนะครับผม
แม่นค่ะ สอดแจ้งเลย
บั้ง2 โลครับผมกำลังถอดเหล็ก โดยช่างรัก
จะรูมุนเลยเหรอ ลองทัน
โอ้
แข่งผิดบังแล้ว
ไม่ตีมาจำไม่ตี มือหัวครับผมบั้ง2 โลนะครับของช่างทักกี้กันทม กำลังแต่งบั้ง มีบั้งเดียวนะครับบั้ง2 โลสำหรับมือนี้ ไปสร้างบอลหน้าผมบั้งนี้ สร้างบอลละสร้างบอลราชาโบกดำ
12ครับ เด้อ 1 2
ไป
หางเสียบ บัง2 โลครับผมของช่างทักกี้นะครับผม บัง2 กิโล บังเดียวของสนามและบังแรกของช่างทักกี้ด้วยนะครับ
ยับไปไง
<laughs> อย่าไปไกลเด้อ
เพราะตัวนี้จูดก็ไหนบ่ ยามันแตกใคร ต้นของโลดิโอ้ยสองโลที
<laughs> เอ้ามือสดกับประกาศสด
เขาในรายการกันเนอะ
เขาไล่การนี่กันนะผมเขาหางคือกันบัง2 กิโล
มากา
เปิดแล้วทาง400ขึ้นเอ้า
อย่าว่าบอ
ไม่หวน
ลบเลยเด้อ
ใส่
<laughs>
เอา
ตะกี้
แตกว่ะ
ไม่คู่แข่งนี่นั่น
บ่แม่นกูแข่งนี่
เขาจุดโทษซื้อบางเขาจุดโทษซื้อคู่แข่งจังเลย บาง2 โลเขา
แข่งหัว
เห็นบ่เสียบังไฟได้ระวังเด้อ โอ้นี่ลงเร็วขนาดเลย
บัง2 โลครับผมช่างตะกี้ โอ้ยบอถอดนะครับผม
มันไหน บอมันไหนจะมัดสดปวดมัดมือขึ้นมัน
คือบ่ถอด โอ้หัวแตกเนาะ
ต้องกองเลยบัด
ผมยิงสอดเลย
มันออกหัว
บ่
เอาหัวมันบ่แน่นเนาะแน่นบ่พอ
โอ้มันยิงหัวเลยเนาะนี่เนาะ
หางหักนะครับผม
กำลังดี
ระเบิด บั้งแรกบ่ค่อยดีครับผม
มันแหน่นนะเพราะว่าถูกบ่ถึง
บ่ค่อยประสบความสำเร็จเด้อ
นี่คือถูกบ่ถึงกัน
ค่อยแก้ใหม่ มีลายเส้นช่างทักกี้นมพร้อม น้องจำจ้า <laughs> บัง2 โลนะครับ <laughs> เอาเผาเลย
จ่ายเงินแล้ว
เหลือแต่หมัน คู่แข่งไปเท่าใดของหัน หางเสียบ
เสียบโต๊ะกำลังไกลเลย
ไปครับ
ใครอยู่หลับดีครับ
มันหมุนได้บ่หรอ
เหมือนที่เราสองคน
เขาบ่ได้ลงหรอก
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
ร้อยครับ
ออกบ่ได้แล้วต้องเอาตัดออกเลยติตัดออกก็เสียได้ลายเส้นช่างทักกี้ เอาไปส่งหมูเลย นี่กูเอามาจากหมูนี่เอ้ยมาจากช่างทักกี้พวกนี้
ไอ้จัดหมูผีลงมา
เสียดายเนาะบาง2 โล
โอ้กำลังจะเด้งๆนะ มันแบบว่า มันแหน่นบ่พอนะมันแข็งบ่
ไปซื้อตี ไม่นอน
ไม่นอนเลย
ถ้าที่ต่อไม่บ่นี่มาของแม่นบ่ตัวนี้
ใช่ไปเลย
แข่งแข่งกระบอก
มีว่า เรื่องบางมันใช้เด้ง
จุดจังบังไปเว้ย เก็บขามาเข้าไปจูดลงไปเขาตกหลุม
หางเสียบเสีย
ฮะ
เสีย
โอ้ย
เขาเห็นซองหาอยู่ บ่ฮู้ว่าอันบังอันนั้น มันรักหูแล้วสิไปซองอยู่
แก่อยู่แล้วมันบ่มี
เสียเนี่ยอย่าไปซองผิด
หางเสียบเนาะครับเนาะ
หายบนนั้นบางหางเสียบ
แจ้งไอ้281ครับ
นี่ครับหางตูนะครับผมคู่แข่งขึ้นไปแล้วเมื่อกี้281 ไป281นะครับผมบางนี่
เนียนได้เนียนได้ เนียนได้ เอาเจ็บไหม
เบอร์3นะครับเบอร์3เด้อ
สองไป
ไป
โอ้ บรรยากาศบ้าน ขุนคำนะครับผม คนค่อนข้างหลายครับมื้อนี้ บั้งไฟก็หลายครับเกือบ20บั้งได้ครับผม
ดึงมาดึงลง
บั้งที่3นะครับผมของช่างทักกี้
เอามาจับเลยบบีมา มามีวัน
เขาคิดว่าเขาเอากล้องไปเจอหางมั้งกล้องไปตรวจเจอว่าหางขาดเขา
หนึ่งสอง
กันมั้ง ไหลไปเห็นเลยแต่จริงๆเขาเห็นหมดแล้วเนาะ
พอ
แล้วเขามันชนะอยู่เนาะ
หมุนมันตามด้วย เอาเข้าไปบ่กัน เข้าบนบ่ มันแกนครับวัน แต่วันนี้คือจะช่วยครับไปวัน เอาหัวมา
สองบังเดี๋ยวมาครับ1ใน3 2ใน3ระเบิดไปแล้ว
มันจะทำกันเนี่ยหัวหน้า
บังสุดท้ายนะครับผม
ฮะ มันจะทำกันเด็ก แต่บังไฟสีชนะกายข้อนซื้อมันก็ชนะเขาเลย นี่เด้อนี่เด้อบังแข่งอยู่นี่
ครับ
เฮ้ยเก็บเล็กไว้ดิอีกบ่
ของแท้ บ่เคยถอดง่ายเขาดิ
นี่ใช่ไหม เอาไว้เอาไว้ที่เอาไว้ เอาเตรียมดำนะ
โอ้ยขออนุญาตถ่ายนี่เด้อลูกชายเป็น FC เพิ่น
นี่บอยบางหุ่น
แตกนะครับผมบั้งนี้
มันใหม่กา
แผลบ่เป็นแผลบ่เป็น
นี่ค่ายังวะ ฟ้า
เป็นแห้งแต่ว่า เกิดปัญหาแล้วครับผมงัดโบกบ่เขานะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดครับผมใส่โบกบ่ได้ขาดเบิด แต่ ไปก่อนเฉพาะหน้า บั้งที่3ของช่างทักกี้นะครับผมไปกับ 12,000 บาท
มันแห้งแล้วไฟ มันมัดแห้งแล้ว มันไหลรอที่นี่เลย เอามันแห้งแล้วไฟนี่ มันต้องไฟเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เห็นบ่ล่ะมันใช่หรอ
เห็นแล้วนี่
มีเกี่ยวกับมันบ่ได้เนาะ
บ่เห็นแล้วมืดจน
ตัวเสียมัน
วงแตกนะครับผมบังนี่
โอ้ยตัวบลุง
วงแตกวงแตกวงแตก โอ้ย บังสุดท้ายพอดีครับผมปิดงาน วงแตกเลย นี่นะครับบังนี่แหละเป็นไปหางขาด ไหลลงมาใส่คนมานี่